ความที่มีงานเยอะในชีวิตเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราจัดการเวลาได้ไม่ตามคอมื้อเย็นเราต้องมีนักธุรกิจหรือมีลูกค้าที่ต้องดิว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีชีวิตแบบมีการสังสรรค์มีการดื่มมีการรับรองคนเข้าคอร์สลดไขมันลดน้ำหนักของของ amway เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การคำนวณแคลอรี่มันง่ายมากเลยก็คืออ่าบอดี้คีหนึ่งซองมันสองร้อยยี่สิบถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราจะลดน้ำหนักให้ได้ผลก็คือถ้าเราสามารถทานได้สองมื้อแล้วปล่อยฟรีมื้อหนึ่งก็คือปกติตามสูตรก็คือมื้อกลางวันคำนวณแคลอรี่ว่าอยู่ในประมาณสี่ร้อยโปรตีนแล้วเบ็ดเสร็จนะมันจะไม่เกินพันกิโลแคลอรี่ความเรียบง่ายคือว่า ทำยังไงถ้าเกิดมีมื้อปาร์ตี้มีความโอเวอร์ในเรื่องของแคลอรี่แน่ๆปกติถ้าตามสูตรเช้าเย็นแล้วก็กลางวันเป็นมื้อจัดจานทีนี้มันดันไปอยู่มื้อเย็นเราก็ต้องจัดจานมื้อเย็นแล้วก็เช้ากับกลางวันก็กลายเป็นอาหารทดแทนมื้อบอดี้คีซึ่งเราก็จะคุมอยู่ได้ในช่วงของประมาณห้าร้อยแน่ๆนะครับอาหารทดแทนมื้อประมาณห้าร้อยไม่เกินหกร้อยเราจะทำยังไงได้บ้าง ก็คือเราก็จัดการแบบเรียบง่ายคือหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่ามันเจอแป้งเจอของทอด เราก็หลบตรงนั้นหรือถ้ามันอร่อยจริงๆเราก็แค่แค่จิบจิบแทนที่เราจะกินทั้งชิ้นเราก็เรียบง่ายเราก็กินคำหนึ่งเพื่อให้รับรู้รสใช่ไหมครับทีนี้ตัวที่ประเด็นหลักก็คือเรื่องแอลกอฮอล์อันแรกคือปริมาณของมันนะครับก็คือถ้าปกติเราดื่มเยอะสักห้าแก้วเราก็อาจจะเหลือสักสองแก้วครับ ความเรียบง่ายมากกว่านั้นก็คือถ้ามื้อว่ามื้อนั้นมันแบบอาหารมันอร่อยเหลือเกินเนี่ย <laughs> มันทะลุไปถึงพันเจ็ดพันแปดมื้อนั้นเท่ากับว่ามันก็คือ cheat day ง่ายๆนั่นแหละวันถัดไปเราก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมให้มากขึ้นกว่าเดิมเหมือนการชดเชยกันหลักๆที่ใช้ชีวิตในตอนเข้าคอร์สก็คือคำนวณให้ได้ประมาณให้ได้ว่าแคลอรี่เราสูงเกินไปไหมเห็นสารอาหารที่เราทานแต่ในแต่ละวันครบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการเข้าคอร์สเราจะมีความรู้ในการบริหารจัดการแคลอรี่ มีความรู้ในการ balance โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันก็น่าจะง่ายที่สุดในการใช้ชีวิตช่วงอยู่ในคอร์ส